มองชัดขึ้นค่ะ จุดดำๆที่ลอยไปลอยมาตอนนี้หายแล้วค่ะ
ตอนที่ตามันแดงและช้ำไปหมดทั้งตา ไปไหนมาไหนอายเขามากค่ะ ยิ่งเราทำงานที่ต้องเจอกับผู้คนตลอดเวลา เวลาที่ใครมองตาก็รู้สึกประหม่าแต่ตอนนี้สบตาได้แล้วค่ะ
แสบเคืองคันตาตาพร่ามัว ดิฉันเคยเป็นค่ะ แต่ตอนนี้อาการดีขึ้นแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อ ดวงพรไขแสง อดีตข้าราชการครูบำนาญ ตอนนี้อยู่อำเภอบางนาคจังหวัดพิจิตร อายุ 72 ปี เคยมีอาการแสบเคืองคันตา ตาพร่ามัว มองไปเป็นฝ้าขาวหมด มองไม่ค่อยชัดค่ะ อ่านหนังสือไม่ค่อยได้ หลังจากที่กินดีคอนแทคและวีโวไปประมาณ 2 กล่อง ตาก็เริ่มมองได้ชัดขึ้น ตอนนี้ไปไหนมาไหนสะดวกขึ้น ลูกๆพาไปเที่ยวต่างจังหวัดก็ไปได้ค่ะ รู้สึกดีใจค่ะ ใครที่มีปัญหาเรื่องดวงตา ก็ลองใช้ดีคอนแทคและวีโวดูนะคะ